ASEAN Connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมเรามาคุยเรื่องไต้หวันกันอีกสักนิดหนึ่งค่ะ แต่เป็นแง่มุมของเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับอาเซียน และแน่นอนว่าคุยกับอาจารย์อภิสารวานิชเราจะเจาะกันไปที่เรื่องเศรษฐกิจค่ะ
สวัสดีครับคุณทิมลิบครับท่านผู้ชม ASEAN Connect ครับ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาเน้นกันเรื่องความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจเลยนะคะ ระหว่างอาเซียนกับไต้หวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ข่าวใหญ่ที่สุดขณะนี้คงหนีไม่พ้นข่าวการไปเยือนไต้หวันของนางแนนซี่เพโลซี่
ค่ะ
นะ ซึ่งทำให้การเมืองระหว่างประเทศเนี่ยร้อนฉ่าขึ้นทันที
ค่ะ
ระหว่างสหรัฐกับประเทศจีนจีนตอบโต้ทันทีครับไม่ร่วมมือในการแก้ปัญหาประเด็นของโลกก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนและอีกหลายๆเรื่อง
ค่ะ
จีนไม่ซื้อสินค้าจีนแบนสินค้าจากไต้หวันทันที 2,000 กว่ารายการใน 100 โรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตอาหาร ถ้าเกิดว่าจีนกับไต้หวันสู้กันจริงๆรบกันจริงๆหนึ่งภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบแน่ๆในแง่ของเศรษฐกิจครับคุณทิวลิปครับก็คืออาเซียนครับ
ค่ะ
ไต้หวันค้ากับจีนอันดับที่1นะฮะไต้หวันค้ากับอาเซียนเป็นอันดับที่2แม้ว่าไต้หวันจะไม่มี FTA กับอาเซียนแม้ว่าไต้หวันจะไม่ได้อยู่ใน RCEP ที่เป็น FTA อันหนึ่ง และก็ไต้หวันก็ไม่มีการทูตอย่างเป็นทางการในอาเซียนแต่ไต้หวันมี สำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปแต่ก็ไม่ครบ10ประเทศอาเซียนนะครับ
ค่ะ
ประเทศอาเซียนที่ทำมาค้าขายกับไต้หวันมากที่สุดไล่เรียงได้ตั้งแต่นี้ครับสิงคโปร์เวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียและประเทศไทยประเทศไทยเป็นอันดับที่5นะฮะสินค้าที่นำมาค้าขายกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าไฮเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ที่ไปอยู่ในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
นอกจากการค้าการขายแล้วครับคุณทิบดิบครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเรื่องของการลงทุนอุตสาหกรรมไต้หวันที่มาลงทุนในอาเซียนเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาอุตสาหกรรมในอาเซียนเช่นกันนั่นก็คืออุตสาหกรรมเสื้อผ้าและรองเท้า
อ
ซึ่งอืยู่ในเวียดนามอยู่ในเมียนมาและก็อยู่ในอินโดนีเซีย
ม
อุตสาหกรรมหนึ่งที่น่าสนใจที่ไต้หวันมาลงทุนและช่วยทำให้อาเซียนพัฒนาอุตสาหกรรมขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมเหล็กต้นน้ำ ผมเข้าใจว่าคุณทิวลิปน่าจะจำบริษัทโฟมูซ่าได้
ค่ะ
ไปทำเหล็กต้นน้ำในประเทศเวียดนาม
ค่ะ
ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบุ๋งอ่างในจังหวัดฮาติน ซึ่งทำให้เหล็กอุตสาหกรรมเหล็กของเวียดนามมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของอุตสาหกรรมเหล็กในอาเซียนเลยทันทีนั่นก็คือการเข้าไปพัฒนาเหล็กต้นน้ำของไต้หวันครับ
คือฟังดูแล้วเนี่ยบทบาทของไต้หวันเนี่ยมีมากเลยนะคะกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจในอาเซียนนะแต่ว่ากลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้พูดถึงมากในสื่อไหมคะอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับเราดูการค้าการลงทุนนะครับ เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังของการค้าการลงทุนอาเซียนกับไต้หวันก็คือนโยบายอันหนึ่งที่น่าสนใจครับคุณทิลิปครับนโยบายมุ่งสู่ใต้ใหม่ของไต้หวัน
อืม
New Southbound Policy ของประธานาธิบดีไฉอิงเหวินซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบัน
ค่ะ
แต่นโยบายมุ่งสู่ใต้ของไต้หวันนะมีมาก่อนหน้านี้ในอดีตประธานาธิบดีของไต้หวันคนก่อนๆนโยบายนี้นะครับเป็นนโยบายที่มุ่ง เน้นประเทศอาเซียนเอเชียใต้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เป็นหลักนั่นคือหมุดหมายของไต้หวันก็เน้นใน18ประเทศในมุ่งสู่ใต้ของประเทศไต้หวันนี่แหละซึ่งมีอยู่4เรื่องใหญ่ๆเศรษฐกิจเมื่อกี้พูดไปแล้วการค้าการลงทุนเรื่องของการแลกเปลี่ยนบุคลากรซึ่งกันและกัน นักศึกษาของอาเซียนเข้าไปเรียนในไต้หวันจบด็อกเตอร์กันมาหลายคนไปเรียนอยู่เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับคุณทิริปครับ
ค่ะ
ไต้หวันเข้าไปพัฒนาเรื่องของการทำตลาดเทคโนโลยีให้กับในอินโดนีเซียที่เรียกว่า OWOP เพราะอย่าลืมว่า SME ไต้หวันเนี่ยนะครับเป็นหนึ่ง SME ในหลายๆประเทศที่มีศักยภาพมากครับ เป็น SME ระดับสากล นะฮะเพราะเชื่อมโยงกับบริษัทใหญ่ๆของโลกคุณทิลิปจะเห็นได้ว่าการค้าการลงทุนที่เกิดขึ้นระหว่างไต้หวันกับอาเซียนเนี่ยหนึ่งนโยบายสำคัญก็คือนโยบาย NSP New Southbound Policy ของไต้หวันครับ
ค่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะจริงๆแล้วมันมี แรงผลักดันมีอิทธิพลกับการพัฒนาในอาเซียนมากแต่น่าจะเป็นเพราะด้วยการเมืองระหว่างประเทศด้วยมั้งทำให้หลายๆประเทศหรือว่าสื่อเนี่ยไม่ค่อยพูดเสียงดังเรื่องนี้ใช่ไหมคะอาจารย์แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีอยู่
ใช่ จริงๆไต้หวันมีเรื่องน่าสนใจหลายเรื่องในแง่ของการพัฒนาบุคลากร การพัฒนาเทคโนโลยีการพัฒนา
消费者在使用
SME น่าสนใจกลุ่มเหล่านี้
因为到很。
จุดเด่นเหล่านี้ของไต้หวันมาช่วยเสริมเติมแต่งให้กับการพัฒนาเศรษฐกิจในอาเซียนได้ในหลายๆเรื่องเลยเหมือนที่ผมพูด OWOP ในอินโดนีเซียเมื่อกี้ครับโดยเฉพาะยิ่งการพัฒนา SME ของไต้หวันก็น่าสนใจครับทำไมไต้หวันจึงพัฒนา SME ไปสู่ระดับสากลได้ปกติ SME ในอาเซียนเนี่ยก็จะอยู่ระดับในท้องถิ่นส่วนใหญ่แต่ไต้หวันสามารถจะยกระดับ
ใช่ค่ะ
SME ไปสู่ระดับสากลไปสู่ระดับต่างประเทศได้อันนี้น่าสนใจจริงๆครับคุณทิวลิปครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะคะมาเล่าอีกแง่มุมหนึ่งที่เกี่ยวกับไต้หวันให้เราฟังขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับผม
ค่ะ อย่างที่อาจารย์เล่านะคะ ไต้หวันก็มีอิทธิพลจากกับภูมิภาคอาเซียนมากเลยนะคะ และความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับสหรัฐ และนโยบายจีนเดียวของจีนนะคะ ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะมากระทบกับอะไรหลาย ๆ อย่างในอาเซียนด้วยค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ